เอามาดูมวยคู่เอก น้ำหนักชก 34 กิโลกรัม นักชกมุมน้ำเงิน ลำน้ำแควห้าพยัคฆ์มวยไทย คู่เอกด้วยคู่นี้โอ้โห นำเชียร์โดยเพชรเตชินมุมน้ำเงินครับผม และ นักชกมุมแดง เพชรวันชัย แบงค์ทองคำใต้เพชรบุรี กรรมการผู้ชี้ขาดในคู่เอกคู่นี้ อาจารย์ชัยนาทหารวิเศษ นักมวยทั้งสองมุมกำลังไล่ลำไหว้ครูนะครับผม
ครับมาดูการไล่ลำไหว้ครูทางด้าน ทั้งสองมุมนะครับ ทั้งมุมแดงและมุมน้ำเงิน มุมแดงเพชรวันชัย มุมน้ำเงินลำน้ำแคว ทั้งคู่กำลังทำการเดิน นะครับ การเดินทักษิณาวัตรนั้น เป็นการเดินทิศ ที่เป็นมงคลนะครับ เดินเพื่อทำสมาธิ ก่อนทำการแข่งขัน การไล่ลำไหว้ครูนั้น มวย จะต้องไล่ลำไหว้ครูเพื่อรำลึกถึงครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเป็นการอบอุ่นร่างกายไปในตัว ก่อนการทำการแข่งขันทางด้านมุมน้ำเงินลำน้ำแควไล่ลำท่าก่อแม่ธรณีถวายบังคม นะฮะ ต่อด้วยท่าปฐมสอดสร้อยมาลา อ่อนช้อยสวยงาม น้ำแคว ต่อด้วยท่า ทิศที่ ลำท่า สาวน้อยปะแป้ง แก้มของ สวยอย่างยังไม่ อีกสักหน่อย ต่อด้วยผมยืนย่างสุภเตที่หนึ่ง ต่อด้วยท่าหงเหิน ย่างสุเต ต่อด้วยท่า เบิกฟ้า อย่างสามขุม ที่สาม ต่อด้วยท่าหงเหิน สวยงาม ทิศที่สี่
เอา ยิงไปแล้ว เอ้ายังไง โอ้โห ไม่โดนสักทีเอาโหเอาปืนรัวเลย
ยังไม่โดนนะ
เอ้ายังไม่โดนอีก ยังไงดี เอ้าปาระเบิด โอ้โหโดนแล้วตายแน่ๆ หิ้วศพโอ้กลับบ้านไปแล้วโยนทิ้งไปเลยโอ้โห ขอโทษครับผม มวยคู่เอกคู่นี้นะครับผม รับรอง ดุเดือดแน่ๆ เอา มาคู่เอกยกที่หนึ่งคู่เอก ลำน้ำแคว พบกับเพชรวันชัย โอ้โหลำน้ำแควยกแข้งสูง เอาสวนคืนสิ โอ้โห ทันกันแหละคู่นี้ เอ้าแข้งซ้าย เอ้าขวาคืนต่อยหมัด โอ้โห เพชรวันชัยขวางไว้อยู่ เอ้า โอ้โหสวนได้หมัด โอ้โหหลบสวยแล้วคืนแข้งซ้าย ลำน้ำแคว เพชรวันชัยสวน เอ้า อ่าฮะ แข้งขวา เอ้าโอ้โหแข้งซ้ายคืนลำน้ำแคว เอ้าแลกกันแล้วเอ้า ตี ได้ไหม กรรมการแยกออกมา ลำน้ำแควเตะซ้าย เพชรวันชัยเดิน ต่อยหมัดขวา โดนไหม โอ้โหลูกนี้ โอ้โหจะสวนแข้งกันแล้ว โอ้โหแข้งซ้ายพาดคอไป เอ้า อยู่ไหมเพชรวันชัยขยับตีขวา โอ้โห หมดยกที่หนึ่ง มวยคู่นี้นะโอ้โห เป็นมวยซ้ายเจอมวยขวานะครับผม พันกันแหละ เอ้าบางแสนไฟลีกหลับหรือยังขอเสียงหน่อยเร็ว โอ้ ง่วงแล้วแน่ๆเลย บางแสนไฟลีกขอเสียงหน่อยเร็ว มาเร็วมาเร็วมาดูมวยคู่เอก อ่ะมาดูยกที่สองกัน มวยขวาเจอมวยซ้ายด้วยเอา ยกที่สอง เอาโหยเพชรวันชัยเปิดศึกเดินเลย ลำน้ำแควตั้งรอไว้เตะซ้าย สวนกันแล้ว เอาโหย เสียงดันสนั่นเลย เอาเพชรวันชัยตีขวา ยังไงตีขวาอีกแล้ว เอา เอาแยกกันออกมา ซ้ายเจอขวา เอาโหย เอาเพชรวันชัยเอาโหยเดินไปเสียบถึงหน้าบ้าน เอา เอา เอาตีสวน แยกออกมา เอาโหยต่อยหมัดด้วย เพชรวันชัยตีคืน เอาเอาโหย เหวี่ยงทิ้งแล้วตีต่อยเลย เอาแยกออกมา นิ่งมากเลยโอ้โห ตีเข่าขวาเพชรวันชัย เอา ลำน้ำแควเพชรวันชัย โอ้โห เอาโหแข้งซ้าย เพชรวันชัยเดินเอาโห ลำน้ำแควตีซ้ายเวียงกด เอาตี ตี เอา เพชรวันชัยขยันตีเข่ากว่าเอา เอาโหแข้งซ้ายสูง เอา ขยันแลกศอกไป ขยันเดินนะคู่นี้เอา หมดยกที่สองโอ้โห อย่าเพิ่งไปไหนนะ มวยเดือดขึ้นเรื่อยๆนะครับผม มวยคู่เอกคู่นี้เข้าสู่ยกที่3แล้วนะ ใครปวดท้อง กั้นไว้ก่อน ดูคู่นี้ ชกกันอย่างดุเดือด แม่ มวยคู่เอกนี่เตะกันดังสนั่นเลยตึบตับตึบตับเลย เสียงดังฟังชัด เอา ยกที่3มา เอา เอาโหยเพชรวันชัยเพชรวันชัยเตะขวาเอาโหยบวกศอก ลำน้ำแควตั้งศอกสวยมากเอาตีดูวงในเอา โอ้ น้ำสะบัดน้ำสะบัดเลย เอา เพชรวันชัยเปิดเกมเดินก่อนเอา เอาโหย เอา ตี ตีโอ้โหยโอ้โหย ลำน้ำแคว เอ้าเพชรวันชัยตีตีสวนแล้วลำน้ำแควตีเอ้าผัดกันตีเอ้า เอ้า อยู่ไหม อยู่ไหม โอ้โห ลากมาเอ้า ลำน้ำแควรอแข้งซ้าย ตี เพชรวันชัยบอก เดินตีเป็นของข้าเอ้า รอแล้วลำน้ำแควรอแข้งขวาเอ้า โอ้โห ตี โอ้โห เอ้าแข้งขวาบวกศอก โอ้โหลำน้ำแคว ยอมรับเลย เหนียวดุบดับเลย เอ้า ลำน้ำแคว โอ้โห มีออกข้างด้วยเป็นไง เพชรวันชัยเดินแข้งขวา เอ้าตีคืน ตี ตี โอ้โห หมดยกที่3คู่นี้โอ้โหพี่เลี้ยง แก้เกมมาดีมากๆสนุกขึ้นเรื่อยๆเดือดขึ้นเรื่อยๆ เอ้า มา พี่เลี้ยงลง เอา ยกที่สี่ เพชรวันชัยเปิดเกมเดินก่อนเลยเอาลำน้ำแควแข้งซ้ายเอาโหเดิน ถือมีดมาสับเลยเอา โหแทงขวา เพชรวันชัยเดินไอ้ เอา โอ้โห เอาโห เอาแลกกันแล้ว ตี เพชรวันชัย เอาลำน้ำแควตีคืน ไม่ชัดเจนออกมาเอา โอ้โห โอ้ คู่นี้เสียวไส้มากๆไล่แทงกันเลยเอ้า เพชรวันชัย ลำน้ำแควหลบได้โอ้โห เอ้า เอา แลกกันไปโอ้โห ดีครับมีสปิริตดีนี่น้ำใจนักกีฬาเอ้า โอ้โหเพชรวันชัยเดินตี เอ้า อยู่ไหมโอ้โห เอ้า เอ้าโอ้โห เพชรวันชัยเดินเอ้าโอ้โหเข่าลอยสองชั้นเอ้า ระวังระวังเอ้า โอ้โหจะฝักศอก เอ้ย เหวี่ยงล้มลงไป เก๋ามากแล้วน้ำแควเอ้า โอ้โหฉากออกข้าง เพชรวันชัยต้องเดินเอ้า เอ้าเฮ้ย เริ่มหาตัวไม่เจอ ตีไหม เอ้าเฮ้ย โอ้ หมดยกที่สี่ แม่คู่นี้เก่าทั้งคู่เลย เอ้าบางแสนไฟลีกหลับกันหรือยัง หลับหรือยัง ขอเสียงหน่อยเร็ว โอ้ย คอหอยแตกมาแล้วเอามาเร็ว ยกสุดท้าย เอา เพชรวันชัยไล่เดินแทงอย่างเดียวเลยเอ้า โอ้โห แล้วน้องแขขวางเอาไว้ เอ้า โอ้โห เอ้า เพชรวันชัยไล่ตี โอ้โห โอ้โห ตัวเล็กกว่า แต่ขวางมิดเลยเอ้า เอ้าเอ้า ขยันนะขยันนะเอ้าโหยพับนอก เอ้า เอ้า อยู่ไหม เอ้า เอ้า เพชรวันชัยเดินบวกศอกเอ้าลำน้ำแควตีขวางเอาไว้เอ้าเอ้าโหย เอ้าเอ้า เอาเฮ้ยอย่าเผลออย่าเผลอไอ้น้องฝัดศอก ตี เพชรวันชัยบอกอย่าเผลอ เอา ตี เพชรวันชัยเดินตีต่อแล้วเอาไม่รอแล้วเอา ยังไง เอา มีไหม หมดยกสุดท้าย ขอเสียงตบมือให้กับนักมวยทั้งสองท่านด้วย และผลการแข่งขัน คู่นี้ได้แก่ ขอโทษครับ ผลการแข่งขันผู้ชนะได้แก่ น้ำเงิน ลำน้ำแควห้าพยัคฆ์มวยไทย โอ้โห สปิริตมากๆครับสองคนนี้ มีน้ำใจเป็นนักกีฬานะครับต่อยกันเสร็จแล้วขอโทษขอโพยกันนะ ลงเวทีมาลงสังเวียนมาเป็นเพื่อนกัน